สวัสดีครับ วันนี้เรามาสรุปสั้นๆ เรื่องกรดไหลย้อนกับนักร้องนะฮะ ข้อมูลนี้มาจากบทความดีๆ ในเว็บร้องเพลง ดอทคอม ของครูฟิล์มครับ คืออย่างนี้ครับ แอล พี อาร์ หรือภาวะที่กรดมันย้อนขึ้นมาถึงคอถึงกล่องเสียงเนี่ยเอ่อสำหรับนักร้องนี่เรื่องใหญ่เลยนะ เพราะมันกระทบเครื่องดนตรีชิ้นเดียวของเขาเต็มๆเลย การจะรับมือเนี่ยก็ต้องเน้นดูแลตัวเองปรับพฤติกรรมกันหน่อย ทีนี้มาดูประเด็นสำคัญสำคัญที่ครูฟิล์มแนะนำกันดีกว่า มีอยู่ สาม ข้อหลักๆนะครับหนึ่งเลย การปรับเรื่องกินกับไลฟ์สไตล์นี่แหละ หัวใจสำคัญเลย ลองลองหันมากินมื้อเล็ก ๆ แต่กินบ่อยขึ้นเป็นสัก ห้าหก มื้อ แทนที่จะกิน สาม มื้อใหญ่ๆเนอะแล้วก็เลี่ยงพวกอาหารที่มันกระตุ้นอาการ อย่างของทอดๆ มันๆรสจัดๆ ช็อกโกแลต มิ้นท์กาแฟ แอลกอฮอล์ น้ำอัดลมอะไรพวกนี้ ทานมื้อเย็นให้เร็วขึ้นนิดหนึ่ง เว้นสัก สาม ชั่วโมงก่อนนอนก็น่าจะดี ใครน้ำหนักเยอะ ลดหน่อยก็ช่วยได้เยอะเลยครับ เลิกบุหรี่ด้วยนะ แล้วก็อาจจะลองยกหัวเตียงสูงขึ้น หรือนอนตะแคงซ้าย แล้วก็อ้าอย่าลืมจัดการความเครียดด้วย สอง. อันนี้สำคัญมาก คือตอนที่มีอาการเนี่ยต้องพักเสียงเลยนะ ถ้าเสียงบวมๆรู้สึกไม่โอเคห้าม ห้ามร้องเพลงเด็ดขาด ใช้เสียงเบาๆ พูดน้อยๆ ไม่ตะโกน ไม่กระซิบ ไม่ต้องกระแอมบ่อยๆ จิบน้ำเปล่าเรื่อยๆนะครับ น้ำอุณหภูมิห้องนี่แหละดีสุด เลี่ยงชา กาแฟ แอลกอฮอล์ ยาอมเย็นๆที่ทำให้คอแห้ง ตอนวอร์มเสียงก็อาจจะวอร์มนานขึ้นนิดนึง แต่ใช้เสียงเบาๆพอ และที่สำคัญอย่าพยายามฝืน หรือเค้นเสียงที่รู้สึกว่ามันเพี้ยนไปนะครับ สุดท้ายข้อ สาม ถ้าสงสัยไม่แน่ใจว่าเป็น แอล พี อาร์ หรือเปล่า ไปหาหมอเลยครับ ไปหาคุณหมอเฉพาะทางหูคอจมูกเนี่ยให้เขาตรวจวินิจฉัยให้ชัดเจน คุณหมออาจจะให้ยามาช่วย เช่น ยาลดกรด พี พี ไอ หรือยาที่สร้างชั้นป้องกันกรด alginates แต่แต่ต้องย้ำว่ายาพวกนี้ใช้ตามหมอสั่งเท่านั้นนะ ไม่ใช่แก้ปัญหาด้วยตัวเองระยะยาว ส่วนเรื่องผ่าตัดอันนั้นไม่ใช่ทางเลือกแรกๆหรอกครับ สรุปง่ายๆเลยก็คือ การจัดการกรดไหลย้อนในนักร้องให้ work เนี่ยต้องปรับไลฟ์สไตล์จริงๆ จังๆเลย ควบคู่ไปกับการดูแลเสียงให้ถูกวิธี เพื่อให้เสียงของเราสุขภาพดีไปนานๆครับ